สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าสิพามา เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อบรรยากาศอันอิหยังบรรยากาศอันนี้คืออำเภอบ้านดุงเด้อค่ะเด้ออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีคุณป้าสิพามานั่งรถค่ะรถบขส.รถบัสค่ะรถบัสสมัยคุณป้ายังเล็กนะคะยังเรียนหนังสืออยู่เนาะ40กว่าปีมาแล้วค่ะ รถเพิ่นก็ยังคือเก่าอยู่ค่ะแต่ว่าโทรทัศน์หายหน้าจอ <laughs> นี่มีแต่อันกลจงโปงอยู่ คนขับก็เฒ่าลงคือเก่าค่ะคนเก็บเงินก็เฒ่าลงคือเก่าคนนั่งก็เฒ่าลงแล้วค่ะอันนี้สนามเด็กเล่นหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านดุงเด้อค่ะเด้อ คุณป้าสิเข้าเมืองค่ะมื้อนี้เนาะก็ นั่งรถบัสค่ะรู้สึกว่านึกถึงความเก่าเนาะสมัยเด็กๆนะคะท่านผู้ชม <coughs> ค่ารถก็บ่แพงดอกค่ะตอนนี้ก็50บาทแล้ว อันนี้ก็ผ่านนี่ค่ะทุ่งศรีเมืองของอำเภอบ้านดุงเด้อค่ะเด้อเป็นศาลพ่อปู่ศรีสุโธค่ะก็สิมีองค์พญานาคนะคะพ่นน้ำเพิ่นรูปปั้นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ก็เป็นสนามทุ่งศรีเมืองของอำเภอบ้านดุงนะคะเนาะก็จะเป็นลานจอดรถล่ะค่ะทุกมื้อนี้เนาะฝนตกแรงก็ฟ้าก็มืดมืดมืดๆๆตื้อๆอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็ ไปเรื่อยๆค่ะฝนก็บ่ตกดอกว่าแต่ว่ามืดหม้องอื่นน่ะนะเนี่ยค่ะโซนอำเภอบ้านดุงเด้อค่ะเด้ออำเภอบ้านดุง ก็อยู่ในตัวอำเภอบ้านดุงนะคะเนาะรถกำลังออกค่ะกำลังแล่นออก จากอำเภอบ้านดุงสิเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อ ระยะทางที่เดินทางก็สิอยู่ประมาณอุ๊ยเพิ่นว่ากรุณารัดเข็มขัดเพิ่นว่าคุณป้าล่ะหาบ่พ้อหาเห็นแต่เชือก <laughs> รถ40กว่าปีแล้วมันสิเห็นบ่ท่านผู้ชม <laughs> เข็มขัดก็ได้ <laughs> แต่ว่าหม้องนั่งก็ยังโอเคอยู่ค่ะคนขับเพิ่นก็ยังขับผู้เก่าอยู่หั้นน่ะเพิ่นก็บ่เปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็จำคุณป้าบ่ได้ดอกว่า <laughs> คุณป้าน่ะจำได้อยู่ค่ะรถเบิ่งเด้อค่ะรถเพิ่นสิมีอั่น รุ่นเก่านี่ก็สิเป็นรุ่นที่แบบว่าทนทานเด้อค่ะเด้อแล้วก็นั่งสบายค่ะสูงก็สูงค่ะปีนขึ้นไปโอ๊ยบันไดตั้งหลายขั้น นี่ผ่านโรงบาลอำเภอบ้านดุงเด้อค่ะเด้อโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะเนาะ กว้างใหญ่ไพศาลค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ค่ะโออาระโหฐาน ก็สิผ่านอำเภอบ้านดุงไปก็สิรับคนไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อแต่ว่าคือว่าก็ คนบ่เต็มนะคะแต่ว่าถึงเวลาเพิ่นก็ออกเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็รับคนไปเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้คนบ่หลายดอก คุณป้าล่ะได้นั่งผู้เดียวเบาะแถวเดียวแถวหนึ่งอะเนาะนั่งแบบสบายอารมณ์ก็ได้เบิ่งวงเบิ่งวิวไปนำเบิ่งแหน่ค่ะอันรถเพิ่นน่ะมีแต่กระจกกลจงโปงอยู่โทรทัศน์หายไปแล้ว <laughs> ผ่านอิหยังเกาะล่ะ เจดงเจดีย์อะเนาะในอำเภอบ้านดุงน่ะค่ะกำลังสิออกเลยค่ะเพราะว่าคุณป้าเนี่ยสิเดินทางไป จังหวัดตรังค่ะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นการเดินทางอีกแล้วค่ะ นอนคืนเดียวก็เดินทางค่ะเพราะว่าชีวิตก็ต้องเดินทางชีวิตคือการเดินทางเนาะ คุณป้าก็ต้องออกเดินทางค่ะเดินทางด้วย วิธีประหยัดที่สุดนะคะเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คือคุณป้านั่งรถบัสนะคะเนาะแล้วก็ไปลงที่ไสค่ะลงอุดรพู้นล่ะค่ะเนี่ยค่ะผ่านโลตัสผ่านบิ๊กซีเด้อค่ะเด้อบิ๊กซีใหญ่มีอยู่ขวามือนี่ค่ะทางพู้นค่ะทางพู้นเห็นป้ายบ่ค่ะพู้นๆ อันอำเภอบ้านดุงก็ใหญ่โตอยู่ค่ะ การท่องเที่ยวก็สิ ส่วนมากก็สิคือชื่อเสียงโด่งดังก็คือคำชะโนดน่ะค่ะ ผู้ใดสิไปคำชะโนดก็ต้องผ่านอำเภอบ้านดุงเพราะว่าอยู่ในเขตอำเภอบ้านดุงนะคะเนาะผู้ใดสิไปกราบไปไหว้ไปขอพรไปขอหวยก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ มาเส้นนี้ล่ะค่ะเส้นอำเภอบ้านดุงนี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อคุณป้าก็สิจ่มให้ฟังค่ะท่านผู้ชมนี่ระหว่างทาง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีมากหน้าฝนคุณป้ามักขนาดค่ะเพราะว่าหยัง ว้ายทุ่งนาก็เขียวเนาะป่าไม้ก็ต้นใหญ่เขียวชอุ่มคันเป็นหน้าแล้งมันแห้งค่ะท่านผู้ชมมันรู้สึกว่า ใจมันหดหู่หั้นแหมมันบ่สดชื่นนะค่ะเนาะแต่คันมาหน้าฝนจั่งซี้โอ๊ยสดชื่นดีแท้ๆ เพราะว่าหยังค่ะข้าวก็งามในทุ่งนาน่ะค่ะเนาะ งัวควายเพิ่นก็กินหญ้าโอ๊ยเห็นแล้วก็ชื่นตาชื่นใจในวัดค่ะวัดก็สิสัญลักษณ์สีเหลืองเนาะค่ะเนาะเพิ่นแหน่ งัวเพิ่นก็สีเหลือง <laughs> ก็ผ่านหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะคะเนาะเพราะว่าอำเภอบ้านดุงนี่ก็อยู่เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อที่ว่า เขตน่ะแหมเป็นเขตจังหวัดอุดรน่ะอำเภอสุดท้ายน่ะค่ะเพราะว่า ของคุณป้าเนี่ยทางหนึ่งก็สิผ่าอาจสิติดทางจังหวัดสกลนครนะคะเนาะ อำเภอสว่างแดนดินอำเภอพังโคนอำเภอบ้านม่วงจั่งซี้นะคะก็สิติดบ้านดุงค่ะก็สิเป็นเขตของอำเภอจังหวัดสกลนคร ส่วนหนึ่งก็ทางโซ่พิสัยนะคะเนาะก็ เซกาอิหยังนี่ก็สิติดหนองคายค่ะก็ห่างจากตัวจังหวัดอยู่ประมาณเกือบ90โล90โลนะคะท่านผู้ชม ซุมื้อนี้คนก็บ่ค่อยนั่งแล้วล่ะค่ะรถประจำทางเพราะว่าหยังเพราะว่าเขาเจ้ามีรถส่วนตัวค่ะแล้วก็อีกอย่างก็สิเป็นรถที่ว่ารถบัสนะคะจากกรุงเทพแล่นมาสายตรงเลยค่ะ บึงกาฬน่ะค่ะสิผ่านนี่ล่ะค่ะสิผ่านอำเภอบ้านดุงมาดูค่ะท้องฟ้าข้างหน้า มืดตื้อๆอยู่ค่ะแต่ว่าบรรยากาศดีดีค่ะเบิ่งแหน่อันทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวก็เขียวงามค่ะเบิ่งวิวทิวทัศน์รู้สึกมีความสุขค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถึงเวลาคุณป้าต้องออกเดินทางไปทำงานน่ะเนาะก็เลยต้องมานั่งรถบัสค่ะปกติก็สินั่งเครื่องแต่ว่าอยากใช้ชีวิตแบบนี้อยากเดินทางแบบนี้เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดหั้นน่ะ บัดนี้ก็คุณป้าไปนี่คุณป้าก็สิไปขึ้นรถไฟเด้อค่ะเด้อเพราะว่า คุณป้าบ่ได้จองตั๋วรถไฟก็เลยต้องมาเร็วแหน่มาเร็วของคุณป้านี่ก็คือ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วล่ะค่ะมาเที่ยงออกมาเที่ยงแล้ว คือเราบ่ได้จองรถก็เลยต้องมาเร็วแหน่หั้นนะก็ ใช้เวลาเดินทางก็อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆน่ะค่ะก็สิฮอดอุดรเนาะ บางเทื่อก็บ่ฮอดชั่วโมงดอกค่ะเพราะว่าคันคนบ่หลายเนาะบ่ได้จอดหลาย บ่ได้จอดดู๋หั้นนะอันนี้เพิ่นก็จอดให้คนลงน่ะค่ะ คือว่ารถรุ่นเก่ารถบัสรุ่นเก่านี่มันสิเป็นชั้นหลายชั้นค่ะสิสูงบ่เนี่ยค่ะสูง แต่ว่าเวลานั่งนี่ก็รู้สึกสบายค่ะว่ามองเห็นวิวดีค่ะวิวทิวทัศน์เนาะนึกถึงสมัยอั่น15-16ปีคุณป้าเข้าในตัวจังหวัดอุดรนะคะเนาะ ก็นั่งบ่เลยค่ะเนี่ยเบาะเพิ่นก็ยังคือเก่าอยู่ค่ะยังดีอยู่ค่ะ เนี่ยเบาะพื้นก็เป็นพื้นไม้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย แต่ว่าก็พิงบ่ได้น่ะก็พิงได้แต่ว่าบ่เอนบ่ได้นะคะเนาะก็นั่งแบบสบายๆนั่นล่ะค่ะ นั่งซ้อน2ซ้อน3ก็ได้เวลาคนเต็มอะเนาะแต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยเต็มค่ะเพราะว่า เขาเจ้านั่งรถส่วนตัวกันซะมากกว่าเนาะบัดนี้ก็คุณป้านี่ก็อยากย่างอยากนั่งลองเบิ่ง อยากนั่งนึกถึงความหลังสมัยสาวๆอะนะได้นั่งรถทัวร์ <chuckles> ได้นั่งรถบัส <chuckles> หัวนี่แดงเอาแดงเอา <chuckles> ขี้ฝุ่นหลาย <giggles> ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะว่าทางลาดยางแล้วอะนะ <chuckles> การพัฒนาก็ความเจริญก็มีขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะตามบ้านตามหมู่บ้านตามตำบลอำเภอนะคะเนาะ การพัฒนาก็คือแต่ละหมู่บ้านบางคนเขาเจ้าก็ไปนอกนะคะเนาะ ไปทำงานเมืองนอกลูกๆเพิ่นไปทำงานเมืองนอกบางคนเพิ่นก็มีแฟนฝรั่งจั่งซี้นะค่ะ มีแฟนต่างชาติบ่แม่นแต่ฝรั่งเด้อค่ะเด้อคันฐานะดีแหน่ก็ได้สร้างบ้านสร้างช่องให้พ่อแม่จั่งซี้นะค่ะคนบ้านนอกคนอีสานบ้านเราสิเป็นจั่งซั้นรึบ่บางคนก็ลูกเพิ่นเรียนสูงมาเพิ่นก็ทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ก็ออกมาเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านนอกเราเบิ่งดูค่ะท้องฟ้าทางพู้นก็มืดตื้อตื้อทางนี้ก็โอ๊ยออนซอนค่ะออนซอนไร่นาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีหลายดีหลายค่ะก็ตามแต่ฐานะเนาะค่ะเนาะบางคนใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยก็บ่ได้รวยบ่ได้เห็นหยังดอก แต่บางบ้านเขาเจ้าก็รู้จักเก็บเงินเก็บทองรู้จักสร้างก็มีคือกันค่ะบ่จำเป็นต้องไปเมืองนอกดอกค่ะ เพราะว่าหยังคันเว้าถึงว่าไปเมืองนอกนี่ก็ต้องเอาไร่เอานาไปจำนองจำนำค่ะผู้ไปก็อดๆอยากๆเนาะผู้อยู่ก็ดาย ผู้ทำงานก็รู้สึกว่าเก็บแต่เงินมาให้ผู้อยู่บ้านน่ะนะ แล้วเห็นแล้วก็กินอยู่แบบลำบากน่ะค่ะพากันอดทนอดเพื่อที่ว่า สร้างฐานะให้ทางบ้านเนาะค่ะเนาะบางคนก็ฐานะก็ทางบ้านก็ ช่วยกันเฮ็ดค่ะช่วยกันสร้าง แต่บางบ้านก็พอได้เงินแล้วก็สิหลงเจ้าของอะนะค่ะเนาะ ก็เป็นไป เว้ายากค่ะก็เป็นแบบธรรมชาติของมนุษย์ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหยัง มนุษย์บางคนก็ อยู่แบบพอเพียงก็มีความสุขเนาะบางคนก็บ่เคยมีก็ทะเยอทะยานแหน่อยากอวดอยากอ้างแหน่หั้นนะคะความสุขก็บ่มีค่ะสุขแต่แรกๆตอนหลังก็ทุกข์อะน่ะค่ะบางบ้านเขาเจ้าก็อยู่แบบสมถะ อยู่แบบว่ามีจั่งใดก็อยู่จั่งซั้นน่ะค่ะบ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากทางบ้านทางอีสานนี่ก็สิเหลือแต่ผู้เฒ่าผู้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะกับเด็กน้อยเพราะว่าหยัง หนุ่มๆสาวๆรุ่นลูกนี่สิไปทำงานเด้อค่ะเด้อก็ส่งหลานมาส่งลูกมาให้พ่อแม่เลี้ยงจั่งซี้นะ <laughs> ซึ่งมันเป็นทั่วไปในประเทศไทยน่ะค่ะเนาะบ่ว่าแต่ประเทศไทยประเทศในเอเชียนี่ก็สิคล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหยังลูกๆก็ต้องไปหาทำงานทั้งผัวทั้งเมียค่ะเพื่อว่าหาเงินมาให้ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ณบ้านเนาะ แล้วก็เลี้ยงอีหลีล่ะค่ะเลี้ยงตามมีตามเกิดบางบ้านเนาะบางบ้านก็ เลี้ยงเอาใจใส่แหน่บางบ้านก็ปล่อยหั้นนะค่ะก็เลย ซุมื้อนี้บ้านเราก็แต่ละหมู่บ้านนี่ก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณป้าเห็นมาแล้วก็รู้สึกว่า หดหู่ใจอยู่คือกันเนาะเพราะว่าบ่มีการพัฒนาอิหยังขึ้นมาเลย อันนี้ก็อยู่ที่ครอบครัวเด้อค่ะเด้ออย่าสุไปโทษผู้อื่นนำคันเราครอบครัวเราโอเคดูแลกันเว้ากันรู้เรื่อง สั่งสอนกันดีก็บ่มีปัญหาดอกค่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นสิบอกว่ามันเว้าบ่ได้เพิ่นว่า มันบอกบ่ได้ <laughs> บอกบ่ได้แล้วจะมาบอกตอนเขาหนุ่มเขาสาวเขาใหญ่แล้วเขาก็สิฆ่าเอาตั่วเนาะคันบ่บอกแต่น้อยแหม นี่แหละค่ะผลการปล่อยก็อย่าไปโทษเขาเด้อค่ะเด้อบางบ้านนี่คุณป้าก็เห็นอยู่เนาะ รักแพงลูกหลายนะบ่เคยสอนบ่เคยว่าอิหยังตามใจจนเสียคนน่ะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าเด้ออันนี้ข้อยก็จ่มไปซื่อๆนั่นล่ะแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดตั่วบ้านไผบ้านมัน <laughs> เว้าแล้วก็สิหาว่ามึงเป็นไผมาหาสั่งสอนบ่สิว่าอีกเนาะอันนี้บ่ได้สั่งสอนดอกค่ะแต่ว่า อนาคตของชาติเนาะค่ะเนาะอนาคตของแต่ละคนเนาะอยู่ที่เราสิสร้างเอาเด้อค่ะเด้อ คุณป้าก็สิจ่มฮอดอุดรล่ะมาเบิ่งทรงนี่เนาะนี่ก็คือระหว่างทางไปอุดรนะคะอันอุดรบ้านดุงนี่ก็ต้องผ่านอันนี้เด้อค่ะ ตำบลหนองเม็กก่อนตำบลหนองเม็กก็สิเข้าอำเภอหนองหานเด้อค่ะเด้อ เข้าอำเภอหนองหานก็จั่งสิเข้าจังหวัดอุดร ก็สิบ่ไกลก็สิมีอยู่แค่2อำเภอที่ต้องจากบ้านดุงไปหนองหานแล้วก็เข้าอุดรค่ะแต่ว่าระยะทางก็สิไกลหน่อยหนึ่งอะเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่ไกลแล้วล่ะค่ะถนนหนทางเจริญเงาะเจริญดีค่ะท่านผู้ชม รถราก็แล่นกันดีแล้วก็แล่นบ่โดนก็ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้คุณป้าก็จ่มให้ฟังซื่อๆดอกว่า อันนั่งไปจ่มไปแต่ว่าบรรยากาศดีที่สุดเลยค่ะ ในรอบ คุณป้าคิดว่า45ปีค่ะที่คุณป้าบ่ได้นั่งเนาะ บ่ได้นั่งเลยนะคะก็เลยกลับมานั่งอีกเทื่อหนึ่งรู้สึกมีความสุขอยู่ค่ะท่านผู้ชม นี่แยกหนองเม็กค่ะถ้าไปซ้ายนี่ก็สิไปสกลนครเด้อค่ะเด้อแต่ว่าไปขวานี่สิเข้าอุดรค่ะท่านผู้ชม รถกำลังท่าไฟแดงเอาเขียวแล้วกำลังสิออกเดินทางค่ะท่านผู้ชม นี่ก็ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ารถเพิ่นข้างบนรถเพิ่นนี่ก็เป็นจ้องป่องแจ้งแป้งนี่ก็เป็นสมัยแต่กี้มันสิใช้โทรทัศน์ค่ะ <laughs> ทุกวันนี้บ่มีแล้ว <laughs> สงสัยเพิ่นถอดไปขายแล้ว <laughs> รถบัสอุดรบ้านดุงนี่ก็มีตำนานอยู่ค่ะเพราะว่าสมัยคุณป้าเรียนก็สิเข้ามาอุดรดู๋เนาะมาบ่อยน่ะค่ะมาบ่อย แล้วก็อัน เพื่อนของคุณป้านี่เพิ่นก็แม่เพิ่นก็เป็นเจ้าของรถบัสนี่แหละค่ะคุณป้าก็นั่งดู๋ๆ <laughs> ซุมื้อนี้แม่เพิ่นก็เสียแล้วล่ะค่ะเพิ่นเป็นเจ้าของรถเนาะก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเยอะค่ะแต่ว่ามีบ่ก็ยังมีอยู่คือเก่าอยู่ค่ะรถน่ะเนาะ รถบ้านดุงไปอุดรนี่สิมี2สายเลยค่ะจะมีสีแดงกับสีฟ้า สายแดงกับสายฟ้าสายฟ้านี่สิไปทางโซนอำเภอเพ็ญค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าสายแดงสิมาทางหนองหานค่ะแต่ว่าไปบรรจบกันที่อุดรคือกันนะคะเนาะแต่ว่าหั้นบขส.บ่ได้จอดหม้องเดียวกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบขส.อุดรก็สิมีอยู่2แห่งหรือ3ก็บ่แน่ใจเนาะ อันนี้เขตหนองหานก็กำลังสิเข้าอำเภอหนองหานนะคะท่านผู้ชม คันตรงไปเลยก็บ่ต้องเข้าเขตหนองหานก็ตรงไปอุดรนั่นล่ะค่ะแต่ว่านี่เพิ่นเป็นรถประจำทางก็ต้องเข้าไปหาคนนั่นน่ะค่ะในตัวอำเภอเนาะ สัญลักษณ์ก็คือมันมีอันนี้ล่ะค่ะ อิหยังเกาะบ้านเชียงน่ะแหม <laughs> คนก็สิเข้าใจตั่วมันเชียงเนาะมีเครื่องปั้นดินเผานั่นแหม เข้ามาหนองหานแล้วก็หนองหานนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ดีค่ะเพราะว่าหยังเพิ่นสิมีคลองยาวไปเรื่อยๆนะคะจนพู้นล่ะสุดเขตอำเภอเลยค่ะก็รู้สึกว่าเบิ่งแล้วก็โล่งอกโล่งใจรู้สึกว่าเย็นฉ่ำค่ะเป็นตาอยู่ค่ะอันนี้สิกำลังออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อออกมาแล้วเริ่มแล้วแต่ตอนนะคะเนาะออกมาแล้วสิเข้าเขตจังหวัดอุดรแล้วนะคะเนาะเพราะว่าคุณป้าต้องเดินทางไปซื้อตั๋วรถไฟค่ะต้องไปเร็วหน่อยหนึ่งคันไปช้าก็สิบ่ทันเพราะว่า รถไฟนี่มันสิเป็นรถไฟจากหนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์เด้อค่ะเด้อหนองคายก็คือเขาสตาร์ตมาจากจังหวัดหนองคายก่อนแล้วก็มาอุดรเทื่อหนึ่งเนาะมารับคนแต่ส่วนมากเนี่ยมาคนสิขึ้นอยู่อุดรน่ะหลายค่ะท่านผู้ชม อันนี้ระหว่างทางอุดรเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็มีคลองฝนก็ตกค่ะฝนตกบ่แน่พู้นน่ะๆน้ำหลายหลายเขาเจ้าก็สูบน้ำก็มีค่ะท่านผู้ชม ผู้รวยก็รวยผู้จนก็จนน่ะเนาะอยู่ที่คนทำมาหากินอยู่ที่ การหาเงินหาทองนั่นล่ะว่าผู้ใดหาเงินเก่งก็ได้อะคือว่าเนาะ อันนี้ก็บอกบ่ได้เพราะว่าสมองไผสมองมันน่ะท่านผู้ชมผู้ใดเก่งก็หาได้อันนั้นสิเก่งแบบสุจริตหรือบ่สุจริตก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าเราบ่รู้บ่เห็นแต่ว่าเบิ่งแล้วเขาเจ้าก็รวยอีหลีล่ะค่ะ <laughs> อันผู้สุจริตหลายก็อาจสิบ่รวยนะคะพอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะบ่เป็นหยังก็ขอให้แข็งแรงก็พอนะคะเนาะท่านผู้ชม เบิ่งท้องฟ้าก็โอ้ไปทางใดก็ยังมืดอยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่ตกดอกค่ะ ระหว่างทางที่คุณป้านั่งมานี่ก็บ่ได้ตกค่ะแต่ว่ามืดค่ะมืดมืดไปเรื่อยๆมืดอยู่ไกลๆน่ะหวาบ่มาอันนั้นดอก แต่ว่า ก็โอเคอยู่ค่ะเพราะว่าหยัง คือว่ามันมืดๆมันก็บ่แดดอะนะ <laughs> มันก็บ่ร้อน <laughs> มันก็เป็นการดีที่ให้อากาศพอดีอะนะคะอากาศก็บ่ร้อนบ่หนาวอะเนาะ ก็เลยรู้สึกสบายค่ะท่านผู้ชมคุณป้าให้เบิ่งหน้ารถนี่ค่ะเบิ่งแหน่ ให้เบิ่งหน้ารถเพราะว่ามีกระจกใหญ่ๆมันก็สิมีข้างล่างลงไปก็สิมีคนขับรถน่ะค่ะก็คือจั่งรถทัวร์น่ะแต่ว่ามันเป็นรถบัสรุ่นเก่าเนาะค่ะเนาะ ทรงเดียวกันน่ะค่ะท่านผู้ชมบันไดก็ขึ้นหลายขั้น กระเป๋ารถเมล์ก็บ่มีดอกมีแต่เมียเจ้าของคนขับรถนั่นน่ะเพิ่นเป็นผู้เก็บเงิน <laughs> แต่กี้ก็10กว่าบาทเนาะ10 12 15บาทตอนนี้ก็50บาทแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมก็ ทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ้จักปีละ45ปีที่คุณป้าบ่ได้นั่งเนาะ ก็นั่งดีแหมนี่ๆขึ้นสะพานลอยแล้วค่ะสิเข้าในเมืองอุดรแล้ว ก็สิผ่านนี่ค่ะบิ๊กซีใหญ่ของอุดรเนาะค่ะเนาะสะพานลอยเนาะ ข้ามสี่แยกค่ะข้ามสี่แยก แล้วก็สิเข้าในเมืองน่ะค่ะเข้าในเมืองก็สิเข้า อิหยังเกาะ รถไฟค่ะสถานีรถไฟเพิ่นสิผ่านไปหน่อยหนึ่งเพิ่นก็สิจอดให้คุณป้าลง เพราะว่าคุณป้าบ่ไปบขสคุณป้าสิย่างเอาหั้นนะ เพราะว่าคุณป้าก็มีของเอาลงไปกินนำหน่อยหนึ่งหั้นเนาะก็เนี่ยค่ะมาฮอดแล้วสถานีรถไฟ โล่งโจ้งบ่มีรถบ่มีคนค่ะเพราะว่า ตอนนี้มันก็แค่เที่ยง เที่ยงบ่ายโมงกว่าค่ะบ่ายโมง คุณป้าไปซื้อตั๋วค่ะไปซื้อตั๋วว่ามีชั้น2นั่งบ่ บ่มีค่ะเพราะว่ารถมันเต็มแหมโอ๊ยบ่ได้จองไว้เนาะคุณป้าก็ปวดเยี่ยวก็เลยย่างมาเยี่ยวค่ะ โอ้3บาทเด้อค่ะท่านผู้ชมเสียเงินอยู่เด้อ ไปอยู่หม้องอื่นไปหม้องอื่นบ่เสียเงินแหมมาอุดรนี่เสียเงินเด้อเทื่อละ3บาทว่านี่แหมโอ๊ยเหี่ยวซื่อๆ3บาทพู้นแหม <laughs> คุณป้าว่าสิบ่กินน้ำก็เฮ็ดจั่งใดก็หิวแต่น้ำเนาะเบิ่งแหน่มีฮอดภาษาลาวพู้นเด้อท่านผู้ชม <laughs> ห้องน้ำก็คือกำลังสร้างอยู่หั้นแหมกำลังใหม่เอี่ยมอยู่ <laughs> ปูนเปื้อนบ่ได้แห้งอยู่ <laughs> สงสัยเขาเจ้าให้เอกชนมาให้ผู้ใดผู้หนึ่งมาเฮ็ดนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเบิ่งหน้าตาแล้วก็เป็นเด็กน้องเด็กน้อยอยู่คือจั่งคนลาวนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณป้าละเหี่ยวอยู่ส่วนรถสิออกเนาะคุณป้าละเหี่ยวซัดไปจน3เทื่อแหมโอ๊ยเสียไป9บาทพู้นเด้อ <laughs> โอ๊ยคันอาบน้ำก็10บาทว่าซั้นฮ้วยโอ้มีทุกอย่างตั่วสถานีอื่นคุณป้าไปก็บ่ได้เสียเงินเดะล่ะมาสถานีล่ะที่เสียเงินเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเอาให้เขามีรายได้บ่ว่ากันเนาะแต่ว่าเศรษฐกิจจั่งซี้บางเทื่อบางคนเพิ่นก็กิไปบ่มีเงินนั่นน่ะค่ะท่านผู้ชม คุณป้าตกลงคุณป้าก็เลยได้ชั้น3ค่ะท่านผู้ชมชั้น3ชั้น3 200กับ1บาทแหม <laughs> ฮอดกรุงเทพอภิวัฒน์ตี 5ว่าซั้นรถออกประมาณ 6:30นี่ล่ะ ก็นั่งเล่นนั่งท่าไว้ก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้บ่มีคนก็เลยนอนเล่นไปหั้นล่ะแต่ว่าคุณป้าบ่นอนเล่นดอกหวาเห็นคนนอนเขาเจ้าคุณป้าบ่กล้านอนเพราะว่าย้านหลับนั่นแหมหลับแล้วหลับสนิทแล้วอ้าวลุกขึ้นมาบัดเจ้าของหายบ่ได้เนาะ ก็เลยหาย่างเล่นนี่ล่ะค่ะในสถานีรถไฟอุดรเนาะ เห็นมีตลาดเขาเจ้ากำลังตั้งตลาด 3-4 โมงแลงอะเนาะ เขาเรียกถนนคนเดินค่ะถนนคนเดินในตัวอุดรนี่ล่ะ ก็สิอยู่หน้าสถานีรถไฟเนี่ยค่ะสถานีรถไฟโอ้งามงามงามเบิ่งแหน่ สองฝั่งทางมีทั้งของกินของขายคุณป้าก็เลยว่า <tsk> สิซื้อหยังไปกินเทิงรถไฟน้อคันซื้อเทิงรถไฟก็คือสิแพงซั้นดอก ก็เลยย่างลงไปหาของกินค่ะท่านผู้ชม อันนี้รถสามล้อรถสามล้อเมืองอุดรเนาะ
หาของกิน
คุณป้าว่าสิไปไสดีน้อเขาเจ้ากำลังตั้งร้านนะคะเนาะ4โมงอะเนาะ
อะไรดี
ก็เหลือเวลาเป็นชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงอยู่คุณป้าก็ว่า
ดูดูดู
ไปหาย่างเลาะกันนะแต่ว่าก็ หันเลาะไปหลายก็จักสิเอาอิหยังนะคะเนาะเพราะว่าหยังมันก็มีแต่แนวอยากได้หั้นล่ะแต่ว่าจักสิเอาไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าคุณป้าต้องเดินทางไปเฮ็ดงานบ่แม่นสิไปเที่ยวอิหยังเนาะ
มาร่าล่ะ
ก็เลยเลาะเล่นอยู่น่ะค่ะย่างเลาะเล่นย่างเลาะเล่นอยู่สี่แยกนี่ล่ะค่ะแถว ถนนคนเดินนี่ล่ะค่ะย่างเบิ่ง เสื้อผงเสื้อผ้าเขาเจ้าขายทุกค่ำนั่นล่ะค่ะเบิ่งแล้วค่ะแต่สิมีทุกค่ำบ่ทุกยามแลงหั้นแหมค่ะ ก็สิมีคนมาเดินมาเที่ยวมาหากินหาอยู่อะเนาะค่ะเนาะ
ร้านใหญ่จัง ลูกชิ้นปิ้ง
เมืองอุดรถนนคนเดินผู้ใดอยากไปก็ไปได้ค่ะแล้วก็มีโรงแรมมีห้องพักเด้อค่ะเด้อ
ไม้ละ 3 บาท จะถูกอะไร
ก็สิบ่แพงดอกมันก็สิมีหลายระดับหลายราคาเนาะผู้ใดอยากอันนั้นนะผู้ใดอยากมาเที่ยวอะเนาะ มาเที่ยวเมืองอุดรก็มีหม้องเที่ยวอยู่ค่ะแต่ละอำเภอก็มีหม้องเที่ยวเราก็เบิ่งแผนที่เอาเด้อค่ะเด้อ
อ้าวเซเว่นอยู่นี่
อุดรก็มีหม้องเที่ยวหลายอยู่แต่ว่าคุณป้าบ่มีโอกาสได้เที่ยวเลยบ้านเจ้าของแท้ๆ
เซเว่นอยู่นี่นะคะ
เพราะส่วนมากก็สิเป็นทางผ่านปกติแล้วคุณป้าก็นั่งเครื่องค่ะหมู่ก็สิไปรับสนามบินแล้วก็ไปส่งบ้าน แต่ว่าณเวลานี้คุณป้าอยากจะเป็นคนไปเองด้วยทุกอย่างเนาะ แล้วอีกอย่างคุณป้าก็อายุสิ60บ่กี่เดือนแล้วก็ อยากใช้ความสามารถของเจ้าของน่ะค่ะอยากใช้ อยากรู้อยากรู้ว่าเจ้าของมีความอดทน มีความเข้มแข็งส่ำใดหั้นนะคุณป้าก็เลยลองนั่งรถไฟเบิ่งแต่ว่าก็สิหนักใจอยู่ตรงรถไฟเนาะนอนชั้น 3 นี่ล่ะ
กินอะไรดีเนาะ
เพราะว่าคุณป้าสินั่งชั้น2พัดลมหั้นนะมันผัดบ่มีมันเต็มค่ะ ชั้น1แอร์ชั้น2แอร์นี่ก็ผัด นอนหนาวหั้นนะคุณป้าบ่เห็นวิวคุณป้าก็เลยบ่อยากนั่ง เพราะว่าปกติคุณป้าก็นั่งชั้น1ชั้น2นอนแอร์นี่ก็นั่งดู๋อยู่ค่ะแต่ว่าหั้นนั่งจากใต้เนาะจากภาคใต้
เอาอะไรดี
แต่ว่านี่ก็ไปฮอด
KFC KFC
กรุงเทพว่าตี 5ว่าซั้นอ้อคือฮอดแต่เช้าแท้น้อว่า
เราจะไปหา
อันนี้สี่แยกค่ะสี่แยกเนาะสี่แยกอิหยังบุ <giggles> หม้องสถานีรถไฟนี่ล่ะค่ะเนี่ยๆๆเบิ่งดูค่ะกว้างกว้างมีตลาดมีของกินโอ๊ยมีแต่ของกิน
เอา
ผู้ใดอยากไปเที่ยวไปเที่ยวเด้อค่ะเด้ออุดรน่ะของกินอยู่หม้องนี้ล่ะค่ะ บ่ไกลค่ะเซ็นทรัลลาเซ็นทรัลก็อยู่แถวนี้ใกล้ๆย่างไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ย่างไปฮอดไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่งก็สิมีก็สิเจอค่ะบ่ไกลดอกค่ะ บ่ฮอดโลดอกแล้วก็ อีกอย่างก็คือ บขส.ก็บ่ไกลค่ะก็อยู่ในเมืองอยู่
เอา แล้ว
นี่ค่ะคุณป้าก็หาย่างกินว่าสิย่างหาซื้ออิหยังน้อว่าซั้นดอก ก็เอาของกินไปกินนำแหน่ก็ได้นั่นล่ะค่ะอิหยังเกาะ
ทอดมันปลากาย กิน
ได้ข้าวจี่แนวมักเนาะข้าวจี่แน่นที่สุดนั่นน่ะ <laughs> ได้ลูกชิ้นไปกินค่ะเพราะว่าจักสิกินหยังหั้นนะกินให้มันอิ่มซื่อๆนะ
กันเนาะ อะไรดี
นี่ค่ะเสื้อผงเสื้อผ้าหน้าผมมีเบิดทุกอย่างล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็จักสิซื้อไปหยังเพราะว่าเสื้อผ้าคุณป้าก็มีกองอยู่ทุกจังหวัดเอาโลด <laughs> ให้พาชมพาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ก็ของจังหวัดอุดรธานีก่อนสิขึ้นรถไฟน่ะค่ะรถไฟมาแล้วค่ะคุณป้าก็เตรียมตัวแล้วเด้อค่ะเด้อ เตรียมตัวที่สิออกเดินทางแล้วนะคะเนาะแต่ว่าอุดรนี่คนหลายค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องห่วงนี่ๆๆๆนี่ค่ะนี่ คนหลายคนหลาย เฮาซื้ออยู่ ตู้ใดเด้อค่ะเขาก็สิบอกว่าเป็นตู้เนาะแล้วเขาก็สิมีหมายเลขบอกว่าตู้นี้จอดหม้องนี้ตู้นี้จอดหม้องนี้บ่ต้องแล่นค่ะท่านผู้ชม เราไปจอดเราไปนั่งท่าอยู่หม้องใกล้ๆตู้เราที่เราซื้อนั่นล่ะเวลาขึ้นรถไฟอะ นี่ค่ะออกแล้วค่ะ แต่ว่าโชคดีค่ะเขาให้คุณป้านั่งติดหน้าต่างเขาเห็นคุณป้าทั้งอ้วนทั้งเฒ่าอะเนาะ แล้วบัดนี้ก็มีผู้ใดนั่งนำคุณป้าเลยโอ๊ยจักมันสบายแรงท่านผู้ชมเอ๊ย <laughs> แต่ว่าก็บ่สบายเท่าใดดอกค่ะเพราะว่าหยังมันสั้นเนาะมันสั้นเบาะมันบ่ยาวอะนะค่ะคันสินอนก็จักสิเอาหัวพาดไสจักสิเอาขาไปไสนะคนอ้วนเนาะก็ได้แต่นั่งพิงหัวสัปหงกงกแงกงกแงกอยู่เพราะว่าอันเก้าอี้อันรถไฟมันพับบ่ได้เด้อค่ะเด้อชั้น3นี่มันแข็งกระโปกอยู่ถึงสิเป็นเบาะก็บ่ได้นั่งสบายเท่าใดดอกค่ะแต่ว่าก็นั่งได้อยู่ทนเอาเนาะฮอดกรุงเทพก็ตี 5พู้นล่ะกรุงเทพอภิวัฒน์อะนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ารถไฟที่คุณป้านั่งนี่รู้สึกว่าไปเร็วค่ะแต่ว่าเว้าก็เว้าค่ะคุณป้าลืมบอกว่าตอนที่คุณป้าไปจองตั๋วนี่ก็สิมีผู้ไปจองเพิ่นว่าดีเซลรางไม่มีบอกเพิ่นว่าดีเซลรางมันก็สิฮอดช้านะคะท่านผู้ชมคนขายบอกว่าไม่มีแล้วนะคะทุกวันนี้ไม่มีแล้วดีเซลรางเพิ่นว่าเพิ่นก็สิพัฒนาเป็นรถด่วนเนาะรถเร็วรถด่วนจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าซุมื้อนี้มันก็ต้องให้มันเร็วเฮ็ดหยังเนาะอันนี้สถานีขอนแก่นรึหม้องใดคุณป้าก็บ่รู้ค่ะบ่แน่ใหญ่ใหญ่ค่ะบ่มีคนนั่งเลยมีแต่เก้าอี้แหมแล้วก็ใหญ่โตสร้างรโหฐานเด้อค่ะเด้อทางอีสานก็ดายคุณป้าว่ามันต้องเป็นขอนแก่นแน่นอนเพราะว่าหยังคุณป้าตื่นขึ้นมาแล้วมันเห็นอยู่หม้องนี้แหม แต่ว่าคนลงแล้วล่ะค่ะคนลงแล้วก็ออกต่อค่ะรู้สึกว่ารถไฟเที่ยวนี้บ่ได้นั่งบ่ได้แล่นนำพื้นน่ะแหมรู้สึกว่ามันสิมีรางเป็นทางแล่นอยู่ข้างบนน่ะแหมค่ะคุณป้าเห็นอันมืดๆมองลงไปเห็นไฟอยู่ต่ำๆน่ะแหมเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราแล่นเนี่ยเราก็สิแล่นตามป่าตามดงหั้นแหมตอนนี้รู้สึกว่ารวดเร็วทันใจปึ๊บตี 5กว่าๆค่ะบ่ก็บ่โดนเนาะก็ช้าไปแค่บ่ฮอดครึ่งชั่วโมงล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ฮอดแล้วแหมถึงเร็วอยู่ค่ะถึงเร็วอยู่ก็สะดวกสบายแล้วก็มีกลางวันนำนะค่ะคันผู้ใดอยากไปอุดรกลางวันไปค่ำพู้นไปนอนโรงแรมก็ไปได้ค่ะว่าคุณก็เช็กเอาเด้อค่ะเด้อการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณป้าก็ลืมแล้วล่ะไปเช็กเอาว่ามันมีจักโมงเพราะว่าคุณป้าเห็นเขาเจ้าลง5โมงรึ4โมง5โมงนี่ล่ะค่ะลงสถานีรถไฟอุดรน่ะเนาะเขาเจ้ามาจากกรุงเทพอะแหมก็สิบ่ว่าตี 5รึ6โมงนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมอยากเห็นวิวเห็นเวิลด์ก็ต้องไปยามกลางวันเนาะคราวหน้าคุณป้ากลับคุณป้าก็สินั่งจั่งซี้ล่ะคุณป้าสินั่งแต่เช้าเลยเพราะว่าหยังคุณป้าอยากเห็นวิวหั้นนะ <giggles> อันนี้รถสวนกันค่ะรถสวนกันอยู่ไสน้ออยู่โคราชบ่รึอยู่ไสสมัยแต่กี้น่ะอันว่าแต่จอดเนาะค่ะเนาะคนก็สิขึ้นมาขายของเดี๋ยวนี้ภาคใต้ยังมีอยู่เด้อค่ะเด้อตามสถานีใหญ่ๆน่ะพอจอดปุ๊บก็ข้าวหลามข้าวเหนียวไหมคะเหนียวหมูย่างไหมคะเหนียวหมูปิ้งไหม <laughs> แต่ว่าทางภาคอีสานสิบ่ค่อยมีแล้วค่ะเนี่ยเงียบเลยแหมเบิ่งแหน่คุณป้าว่ามันสิต้องอยู่รางรถไฟสูงๆแน่นอนเพราะว่าเพิ่นต้องสร้างใหม่หั้นแหมคุณป้าบ่เคยนั่งมาโดนแล้วเนาะก็นั่งตั้งแต่สมัย16-17ปีนี่เพิ่งสิได้มานั่งอีกเทื่อน่ะค่ะท่านผู้ชม เว้าซื่อๆเป็นตำนานเลยเดะนี่เนี่ยคุณป้าหาแต่เคยมานั่งนี่ล่ะ จากอายุ10 15 16นั่นล่ะสมัยนั้นก็เข้ากรุงเทพมาสอบพยาบาลค่ะมาสมัครสอบพยาบาล อยู่ศิริราชน่ะแหมจำได้เลยบ่มีนั่งเลยค่ะยืนตลอดแหมเบิดคืน มาฮอดกรุงเทพก็7โมง8โมงแหมโอ๊ยนึกถึงภาพตอนนั้นแหมจักแม่นทรมานหลาย เพราะว่าพระมาก็เลยให้พระนั่งเราก็เลยยืนน่ะแหมยืนแบบ อันกอดคอกันพู้นเดะค่ะบ่แม่นธรรมดาอันนี้ฮอดดอนเมืองแล้วค่ะ ของเพิ่นก็ลงแล้ว ซุมื้อนี้พัฒนาไปเยอะค่ะแต่ว่าที่บ่พัฒนาก็คือตู้รถไฟนี่ล่ะ <laughs> อย่างอื่นมันพัฒนาแล้วเด้อค่ะเด้อความเร็วมันก็โอเคอยู่เนาะ สถานีก็เริ่มพัฒนาแล้วทางอีสานนี่ค่ะเริ่มดูใหญ่โตขึ้นมานี่ก็สิเข้าบางซื่อแล้วค่ะกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเนาะ ตี 5กว่าๆค่ะท่านผู้ชมก็ถึงเร็วอยู่เนาะ ก็เป็นการเดินทางที่แบบว่าก็บ่โดนค่ะแต่ว่าก็เมื่อยอยู่เพราะว่า คุณป้าบ่ได้นอนน่ะเนาะเพราะว่าเก้าอี้มันแข็ง แต่คุณป้าก็มักค่ะรถไฟเพราะว่าหยังมันหนึ่งมันสะดวกสบายมันปลอดภัย เข้าห้องน้ำก็รู้สึกว่าคุณป้าก็ชินกับการเข้าห้องน้ำรถไฟแหม ไปขึ้นห้องน้ำเข้าห้องน้ำรถทัวร์คุณป้าเป็นสิเป็นลมแหม <laughs> เงือดหลาย <laughs> อันนี้พอลงแล้วเด้อค่ะเด้อเรามีของเราก็มีรถเข็นเด้อค่ะเขาจอดถิ้มไว้เนี่ยค่ะ พออันนั้นเราก็เราหิ้วบ่ไหวเราก็ใส่รถเข็นไปเข้าลิฟต์เลยค่ะ คุณป้าก็ต้องมานั่งท่าอีกเด้อค่ะเดินทางลงตรังอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าหยัง เพราะว่าลงตรังนี่ รถมันออก5โมงแลงค่ะก็เลยต้องนั่งท่าอยู่เบิดมื้อเขาก็บ่ให้นอนค่ะแถวนั้นน่ะ ก็บ่ให้นอนก็เลยล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำแล้วคุณป้าก็นั่งท่าจนฮอดค่ำพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชม รอรถออกตอนค่ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะไปตรังค่ะลงตรัง ตอนนี้ก็หาเลาะเล่นอยู่ค่ะเลาะเล่นในอันนี้ล่ะค่ะใน กรุงเทพอภิวัฒน์นี่เพราะว่ามันใหญ่โตดีหั้นนะ <laughs> มันทันสมัยค่ะทันสมัยเบิดทุกอย่างงามค่ะงามก็ย่างเล่นอยู่ในนี่ล่ะค่ะเย็นดีอยู่โอเคค่ะคลิปนี้คุณป้าก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อค่ะเด้อดูแลเจ้าของค่ะทุกคนเนาะ ซุมื้อนี้บ้านเมืองเราก็บ่คือเก่าเนาะอันต่างประเทศ ก็เป็นตาย้านในเมืองไทยก็เป็นตาย้านคือกันจิตใจคนก็ บ่คือเก่าเนาะค่ะเนาะก็ดูแลกันเองเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ